โอ้ยน่ะระวังเด้อตัวกระเบา ตัวกระเบาน่ะน้ำก็เฮาเฮอเต็มเฮอ นะ
ไปจนไม่เอามั้ง
น่ะน้ำ งานเร็วแถวนี้ สิเลิกขี้เคฟนะพอนะมีทั้งขี้เคฟมีทั้งแมงงอด นี่ทุกคนจิโลก็คือสิ นี่ทุกคนจิโลนะ เอ้าตัวนี้
เกิ
อุ้ยเอาไปแล้วตัวอุ้ยตกตกตก
ครบเลยเธอมือเต็งนะ
เสียเลยหน่อย
ตัวนั้นมันไปเละตัวนั้นนะ
อย่าตีงนะสู้ กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ทุกคนค่อยมาฮอดเฮิดแล้วเนาะมาฮอดบ้านแล้วก็ น้ำเซเต็มวังเวิร์นทุกคนเด้อค่อยจะเอาให้เบิ่งเด้อ นะทุกคนวังเวิร์นบ่อนค่อยเตะบาทเนี่ยคือแบบ น้ำมาเต็มหมดเลยเนาะ บนทางลงไปเซ่นะทุกคน ป้อน้ำเต็มหมดเลยนะทุกคน วังเวิร์นเลยนะน้ำเซ่ก็เต็มตอนนี้ก็เอาเฮ่ออ้อเนาะ มันบ่มีคนห่างได้แก้เอาเดี๋ยวนี้ทุกคนนะ วิธีนี้ไปเลยทุกคน สองหลานน้อยนี่กับพวก วิธีเอาเฮ่อลง คือแดดแห้งเลย พวกทุกคนนำนะ ยังอีกประมาณ10 เมตรเนาะก็ขึ้นมาฮอดบ้านแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้ก็เอาเฮอลงได้แล้วเนาะ น้ำก็ทุกคนนะ ก็จะขึ้นฮอดบ้านนะ ไปกับหลานเนาะมื้อนี้เนาะ ส่วนหลานไปหาจี้ลอทุกคนจุดประสงค์ก็คือไปหาจี้ลอ แม่น้ำ ตอนนี้ทุกคนคอยกับหลานกันเนาะ ออกมากลางเคิงน้ำแล้วได้ พี่ ตอนนี้ก็คือกำลังพาเดียวไปเนาะทุกคน ไปหากี่ลอเนาะจักมันละได้จักโตจักบุเพราะว่าน้องชายไปหามาแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วก็พอดีค่อยมาฮอดบ้านแล้วก็ค่อยกะ ยักไป กำลังมาฮอดป่าฮอดบุ้งแล้วเนาะ
คือแล้วหานี่แน่วุ่งก็ได้
น้ำก็เลิกสมควรเนี่ยผู้
กระเบา
น้ำมากลางๆกระเบาโอ้ยน่ะระวังเด้อตัวกระเบา ตัวกระเบาน่ะน้ำก็เฮาเฮอเต็มเฮอ
ไปจนไม่เอามั้ง
นะน้ำ งานเร็วแถวนี้นะจีรอกับฉันมาละเห็น โอ้พาบุฝรั่ง เดี๋ยวลอยแล้วแหละบัดนี้
อ๋อ
โอ้ยเด็กน้อยมัน หาเบิ่งแถวนี้บ่จิหรอนะ โอ้ยบงกือนะ หลายอี
อันนี้พี่คิด
สิเลิกขี้เคฟนะพนะมีทั้งขี้เคฟมีทั้งแมงงอด
เออ
เจอไหม
น้ำท่วมเฮ่อละ มาติดอยู่ในกลางบุ้งนี่แหละมัน นี่บ่ทางไปคือฮกก็ดอกจ้ะ
กูในนี้เลยไปหากิโล
ทาง ว่าดอก
คนกล้าสิจอดเฮ้อเว้นแล้วก็ลงย่าง้หาเลย
โอ นี่ทุกคนจิโลก็คือสิเป็นแบบนี้เนาะนี่ วีได้ไปได้ปูกระย่านคือเดียว เข้าคือไปหาเอาแถวนี้เนาะ ปลาลาวปลาดงนี่ โอ้เสียงที่ร้องแซวๆนะ
จะตัง
นี่ก็เสื้อคล้องไว้
ตาน้ำให้ก็
ขึ้นซาได้เลย อ่ะซานะ
ไหนนี่
นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดนี่ก็น้ำก็เต็มเฮ้อนะ หึ เห็นอีละ ซิเลอร์น่ะนะเนาะเห็นอีละทุกคนเพิ่งก่อน
ก็ป่งปีเยอะอยู่เลย
จับเอาอู้นะทุกคนนี่ ซิเลอร์ โอ้ตัวบักเยอะนะ ได้สองตัวแล้วได้ทุกคนนี่
ได้สองแต้มละ
อย่าพาไปบ้าเดียวเด้
หาก็ติ
ซูเปอร์เฮอก็ได้ โอ้ คืนก็ได้สู้
สระน้ำก่อนนะ
ลากมันนอหาเป็นนอหายี่ล้อนอ
ลงก็ลงก็
จ้าแม่น้ำนะจังได้เฮอจมได้
ลงก็
ทุกคนเขาสิหาตา
โอ้ยหมดไป
มนี้เนาะหาตามคุ้มไม้เลยนี่นะ จีรอนะ อันเมื่อนี้นะมีเพิ่นเนี่ยสหานะ บอกก๊อฟ มีเพิ่นเนี่ยหาจิรอเมื่อนี้นะ
สองคนก็เข้าอะนะ
เออ
เข้าจะได้เต็มข้องกันมา
อ๋อก็ มึงคนบีได้มึงเป็นคนพายเฮ้อ
เห็นไหม มันไปหามาได้มันจึงได้ชวนนี่
เออมันหายางเอา ว้า เพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็ขี้ล้อก็มันก็สิขึ้นมานะทุกคน มันสิขึ้นมาเนาะตามมันค้างตามมันนี่ นี่ทุกคน ป่านี่แหละ มันกับน้องชายก็บ่อยากให้ไปแต่อยากไปนำเนาะ ยาก เศษลอยน้ำแล้วบ่เป็นหยังดอก หาเลาะหาแถวนี้เนาะ
หาก่อน
โอ้ยทุกคน
ปะนั้นจะลายแล้ว
น่ะมาบานเพื่อจะไปทิมอยู่แต่ผู้
เออ
มาบานนะนะ
เมื่อวานเก้าก็
งั้นล่ะ มันเก้ามึงเลย
แถวกบขี้เล็กที่เลยนี่ดิ โอ้ยแถวนี้มันทันได้ท่วมอย่างพ่อและ หน้าโน่นนะมันทันได้ท่วม
ปะนั้นไม่ได้ชมว่ายมมันตาม
มึงอยากเยอะไปมันน้อยเออ
ไปไปกบ
สิเล่าบ้างดู
มา เอานะแม่อย่าต่อยลงได้
เห็นกี่โลแล้วได้ทุกคนเอ่ยบันนี้ฮะนะนี่ โอ้ ตาย
จับมีกระบองจ้ะ
สิเลิกกับปอง
นี่นะ
เออเนาะโบราณแม่ไข่นะกระป๋องก็มีทุกคนนี่
จับเอาเลยนะ
เอา
เอาให้พอได้
ฮะ
มามันแม่ไข่
อย่าง
ให้มันไปได้ลูกเกิดลูก
โย
ไม่บ้า
ไม่เบิ่งหน้าเลยเนาะมึงเนาะ
คือวิวเนาะทุกคนนี่นะวิวนะ นี่ทุกคนจะร้อน อุ๊บ เอ้า เอาตัวนี้
เก้ย
อุ้ยเอาไปแล้วตัวอุ้ยตกตกตก
ครบได้ชั่วมือเต็งนะ
เอาเฮ้อแล้ว ฟ้าดอกหน้าตัวนั้นเอาแล้วเยื่อไปถึง หรือว่าเฮ้ยต้อยลงมากบ่
นี่เอาแล้ว
เอาไปแน่บ้องนะ
ฉันเลิกคลองเดี๋ยวนี้นะ
หาก็ได้ตัวเดียวนึง
กิโลสองสี่ตัวตัวอยู่หลุมนี่คือมีเอ้า ฮะ
ซิเลอร์หน่อย
ตัวนั้นมันไปแล้วตัวนั้นนะ อยู่ข้างหื้น
มันมีไปดอก
มีฮัก
มันติดอยู่แถวนี้แหละ ได้แล้วทุกคนนี่
ดีเห็นเลยคือ
อะไรมันว่าต้องมาจมน้ำซะเนาะ
จับอยู่ข้างเฮ้อ
มันจมมันดำหู จมชีวิตจม
มันดมมันดำแล้วดำเพิ่งไปเลยได้ค่ะเว้ย
อืม
เชื่อหน่อย
เออเนาะ
น่าเห็นนี่แล้วทุกคน
มันเห็นแล้วมันเห็นเรื่อยๆเลย
เออหมานได้
นับแล้วได้
เอารถ เจอยังบ่เบิ่งดูยังเบิ่งดู
นั่นน่ะตัวนี้
อะไร
อยู่งอบไว้นี่สองตัว
อะไร ไปจากที่เรา
สามตัวผู้ก้อย โตได้ฮอดสามตัว
เดี๋ยวสามเลยเนาะ
สามตัว
จะโคตรแซ่บๆทุกกิน เออตัวนั้นน่ะ
หน้าน้ำกับผมลงป้านั้น
สอง
เห็นไอ้แล้วทุกคนกี่รอเนาะ
บ่ มันคือทำท่าอยู่นี่
ฮะ สูงเท่านั้นมาก้อย
เดี๋ยว
ระวังได้อันแม่งอันนั้นนะ
โอ้ยตื่น
ยกตกน้ำอีละ
ตกอีแล้ว
โอ้ตัวบักใหญ่เนี่ย
มันพละไปใช่ไหมตัวก็มันรอดนะ
มาน่าอ่ะมันฟูอยู่
เออฟูตัวนั้นแหละเนาะมัน
ง้างเอานะ
ซิเลอร์หน่อยเออเนาะเนาะทุกคน
นี่ห้าตัว
โอลี่ปู
มานี่
ของได้เนาะ
ห้าตัวคุณก้อย
ซิเลอร์
บุ้งเนี่ยมันกำจริงกัน
มาโซ่บังดูนะ โอ้โอ้ยดองไปละ
หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง
อือฮึ
ตัวที่สาม
ตัวนี้แห้งง่ายเนาะ อืม
ตัวที่สี่
ตาทำเฮ้ย
ไปหาโตมันนี้
ตัวที่ห้า
น่านะแม่นบ่ตัวนั้นกะ เลิกบ่น่าเห็นก้นมัน
นะ อันตัวยืดเคอเบอร์ไม้อยู่น้ำมันนะ
เลิกกูไปเอา
เอาไปเซ่ได้ก้อยเอ้ยย่าง เออ เอามา
มาครบหอมไปนู่นนะ
ได้อีแล้วทุกคนนี่ อือหือนะนี่ ทุกคนมาฮอดเซ่แล้ววันนี้เนาะเนาะโอ้นะ
พวกนี้ละอะไรล่ะ
เอ้ยน้อย
ได้กี่หรอมันจะเนอะพวก
สิเลย
อะไรล่ะ
ลงรถก้อยลงรถ
เนอะพวก
ลงรถ
สี่ห้าตัว
ลงรถนะ
มาเกิบนะ
ตื่นนี่
ถือเกิบ
สี่ห้าตัวพูดดีก้อย
ไว้บ้านกล้องเห็นตัวนึงนึงจะไรมันเห็น
มันเทมาแล้วกินรอฮะนะ
ยกเห็นมันแง่แสนนั่นแสนไม่น่าเนี่ย
กินรอบัด
ลงนะไหมก้อยลงนะไหม
ลงแล้วเลิกได้หน่อย
ลงอาบน้ำ
อย่าพากูได้เฮ้อไล่ได้ โอ้บักเลิกเลิกนึง เสื้อก้อยเสื้อก้อย
เอานะไหม
ดีๆก็ไป
เสื้อก้อย
นี่เก็บหน่อยนี่ได้อยู่งามไม้นี่ เดี๋ยวเอาไปเด้อ
โได้เอาเลยล่ะ
นี่
โอ้จะตะกามใหม่ป่ะ
นี่
น่ะตกเยอะนี่ เห็นได้ละ
นี่อยู่นี่ก็มี
เออเนาะ
ขี้เข็บอันนั้นนะกล้อง
เออ พี่เข็บตัวบักโง่เนาะ
เห็นแต่หึงนั่นนะอันนั้นนะ
เห็นมากินลอกะ
นี่น่
โอ้ยน่ะทุกคนตัวนี้
น่าจิโร่อยู่แต่ถึงพูชิโร่ขี้เข็บนะ
นี่ทุกคนได้จิโร่นี่ คอยไหนย่านบงเนาะทุกคนบอกเลยแล้ว จิโร่ก็เห็นดีอยู่ได้หลายอยู่ได้ เห็นบ่ก็
มันดู
เอออย่ามันโดดลิฟต์พึ่งคือตัวนั้นเถอะ
โอ้เยอะเลยตัวนี้
กรอบได้ เยอะมาหน่อย น่ะตัวนี้
เพราะนั้นมันเห็นที่ล้อที่ก๊อฟ
ปะนั่นแหละว่าลายยังลายแล้วปะนั่นน้ำลง พูดอยู่แล้ว
ก็ปูดอยู่ได้มันวะอยู่นะลำเศษสัตว์ประโชดไปฟ้านะ อยู่
เด้
นะนี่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 ก้นมันนะ เห็นมาน้อย นะนะ
อยู่บ่ไหมบ่
เอออยู่บ่ไม้ทั้ง ที่โลก็ไม้ นี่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 วางนี่นะดิ
น้ำเต็มเฮือละ
เห็นบ่
เออนี่
นะนะติดแงมแงมแงมอยู่ เห็นละ
โอ้โห
ตุยบ่ตัวนี้โอ้โหปักตุยตุยทุกคนนะมันในปุ่งปีตัวนี้เนาะ
ปะอันคงปี้มั้ย
ได้จักตัวก้อย นะทุกคนได้เลย นี่หลายแล้วนะแบบนี้นะ
ไปลงสระน้ำเฮ้ยก่อนนะ
เลิกบ่นี้นะ
เลิกลง
นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ พี่ น้ำมาทุกคนมีแต่น้ำทั้งหมดเต็มอยู่
ไปดู
ได้บ่แรม โอ้นี่ทุกคนที่รอได้เอล่ะ โอ้น้ำเซ่นะล้นเซ่นะ น้ำเซ่ล้นเซ่ คือทุกคนน้องค่อยกับหลานค่อยเนาะไปฟ้านะ ค่อยบ่กล้าไปทุกคน ให้กับเจ้าไปสองคนเนาะนำสัตว์พูดไป คอยอยู่กับหลานน้อยผู้นี้ สองคนเอาไปแล้วผู้ เอามาเต็มคลองเด้อ ส่วนค่อยกับสีท่าอยู่ฝั่งนี้เนาะ โอ้ทุกคนน้ำมัน เริ่มลงแล้วได้ทุกคนเอ่ย ເປັນຕາຢູ່ຕຶກທີ່ລຸງເປັນຕາໄດ້ພຸ້ນທຸກຄົນ ນ້ຳນະ ນ້ຳເຕັມໝົດເລີຍ. ຈະມີແຕ່ນ້ຳ ເຂົາຢູ່ກາງເກາະນັ້ນ ພຸ້ນ ຜູ້ກໍເຕັມເນາະ ເຂົາເຈົ້າເຊີໝໍ້ລອຍກະຕຸກ. ບ້ານນະຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນນັ້ນນະ ບ້ານຢູ່ທາງນັ້ນເນາະ ທາງຂຶ້ນເຮືອນຂ້ອຍກະເດ້ ນ້ຳຖ້ວມໝົດເລີຍນະ ເຕັມເລີຍວັງເວີນນີ້ນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼານຂ້ອຍກຳລັງພາດຽວເນາະ ກຳລັງຂີ່ກັບມາເນາະ ທຸກຄົນໄປຫາຢູ່ພຸ້ນລະກະ ກຳລັງກັບມາຕອນນີ້. ຜູ້ ໄກຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວກໍຈັ່ງເວລົງມານະ ນ້ຳມັນຊັດເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ນ້ຳເຊນະ ນ້ຳມັນຊັດແຮງນະທຸກຄົນ. ເທີປະເທີວ່ອງເນາະ ລ່ອງແລ່ງລ່ອງແລ່ງ. ມາຮັບເອົາເຈົ້າຕູ້ບັດນີ້. ເລາະເມີໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ບັດນີ້ກໍເຮີມາແລ້ວກະ ຍ່າງມາລະ ມາບັງນ້ອງປຸ້ມ ບັດນີ້ກັນທຸກຄົນ.
ກອງ ກອງແລ້ວກໍມືມັນເຕັມເນາະ ກອງແລ້ວກໍຖືມືມັນ.
ບໍ່ເນາະ ໂອ້ຍ ເລິກແຄ່ບໍ່ນີ້ເລິກເດ້. ເຫັນບໍ່ບາລາ?
ນ້ຳຕື້ນໆ
ເລິກ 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 ໄດ້ຫຼາຍ 10 ໂຕ 10 ໂຕ ແຄ່ຂີ້ໂມ້
ຢ່າວ່າຂີ້ໂມ້ເນາະ ກ້ອຍ ກ້ອຍເອົາກະ 10 ໂຕ ໝູເອົາກະ 10 ໂຕ.
ໂອ້ ຫ້ອງໜັກເດ້ ກິໂລກໍໄປໄດ້ຫັກແຂນເປັນໂຕຂີ້ງໍເດ້
ເຮີຜາ
ຂີ້ງໍບັດໃສ່ເດ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ອອກແລ້ວໂຕນີ້. ມາທຸກຄົນ ມາລຸ້ນຈີລໍເນາະ. ເດີເວລາ <laughs> ຖ້າຈັບໂອ້ຍ ນະ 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 ທຸກຄົນ ຈີລໍນະ
ສະນີ້
ກະຫຼາຍຢູ່ໄດ໋.
ເລື່ອງເຂົ້າເດ້
ບັດນີ້ກໍຊິພາດຽວເລາະເມີໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຈີລໍເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ມີໄດ້ຫັກແຂງມັນກໍຈົນມາຂຶ້ນມາ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ. ພາດຽວເລາະເມີລະ ເພີມາຮັບແລ້ວກໍເມີໄດ້. ໂອ້ ຕາເວັນຈະຕົກດິນລະ. ຫາເບິ່ງອີກທາງນີ້ກໍບາງທີມັນມາອີກ. ກໍຈະແຈ້ງເດ້.
อีกน้อยในเฮ็ดกบ
โอ้ยว่า
เพิ่นเราสิปุได้ มุ่งหน้ากลับก็ได้
ไปนะไม่กองผ้าเห็นไหม
เบิ่งจิรอตัวนั้นเนาะ
เฮาไปเบิ่งพุ่นเนาะวันนี้เนาะ
เบิ่งเถอะเห็นจิรอแล้วทุกคนเบิ่งเพิ่นสิไปจับเด้อ โอ้ยเลิกอะไร นี่ทุกคนจิรอนะนี่ นะทุกคนนี่
มันเนี่ยมันถึงมาไหนเนาะ
นี่จิรอนะ
มันต้องมีไดนะ
นะนี่ มาเดี๋ยวจะไม่กระซับอยู่ได้สิ นี่ ปีมันหัก เห็นจิรออีละสิเลอน้อย เอาไหม เออเนาะนะทุกคน
หึ ไปละ
เน่ ตัวที่สองได้ซะ นี่ทุกคนเลยแหละ ว้าดอกมันอันนั้นบอกมันดำโหบอกมันแล้วเนาะ ครับทุกคนใครเป็นคนพ่ายปะนี้
น้ำไม่ก ไม่กอบน้ำมันถึงนะ น้ำมันถึงนะ
ส่วนน้องพ่าย คันพ่ายห้ามเซ่จะย่าน <laughs> สอดมันเวงอยู่ อย่าจี้เองนะสู้ ขึ้นท้าเฮิรนกูเลยเนาะเนาะ
เดี๋ยว
วันนี้ทุกคนพักกับสิท้ายไปท้าเฮิรนคอยเลยเนาะ เพราะว่าเฮิรนคอยกับน้ำท่วมอย่าพาเดี๋ยวลงเลิกเด้อตกเซ่ได้
ตกเซเขาไม่เอา
ไม่บัดคักๆนะมั้ง
โอ้โหมันเลิกคุณแล้วสู้
โอ้ย โอ้ โอ้
หางแล้วก็น้อยมันคืออันเป็นอันนั้น
ตี
ตอนนี้กำลังพายเมื่อเนาะทุกคน พายเฮิดกราฟเนาะ พายไว้ก้อยกูกว่าสิฮอดเฮิรนเฮา บ่ไกลๆเนาะ
ครับไปรับไปตี
ยกหน้าเห็นยกหน้ากับยกที่แล้วนะ
โอ้มันมืด
เววังเววัง
ไอ้ละ
ไง ไงป้านั้นมันกำลังผล
โอ้ยอยู่นี่นะ
นี่ทุกคน
มันอยู่กลาง กักมันก็โง่นี่ละ มันก็ไปหมดละ
ขี่เฮ้อเด้อ
เด้อเด้อ
ผู้ทุกคน โอ้ได้หลายโต ได้ละ แม่ติ๊กหน้า ทีแรกติ๊กหน้าตื่นแล้ว เพื่อจะจับไปพูดนี่ มืด มาฮอดมาถึงแล้วทุกคนวันนี้นะเฮ้อก็มาจอดไปท้าเฮ้อเลยเนาะ
นี่ก็เป็นมา
มาจอดไปท้าอยู่เฮ้อเลยเนาะทุกคนมาฮอดแล้ววันนี้กันนี่ ผู้ไว้มืออื่นนี่ก็น้ำแห้งปลากอบ อ๋อ
งานละเหตุนะพวกนี้
สุญญาภาเดี๋ยวลงเลิกเด้อ
ว่าจะ
ตายดึกน้ำได้
มันคนมันคน
พอดีแล้วบรรลุลบปลลอท่าน ฮอดเฮิร์เลยทุกคนวันนี้นะขี่เฮิร์มาเนาะ นี่ทุกคนมาฮอดแล้วกิโลกันเนาะ แบ่งก่อนนี่แบ่งคือหมอก้อย อันนี้ก็คือการก่อไฟนะทุกคน ก่อไฟโคจิโล แล้วก็ปิ้งอันหน้ากากหมูเนาะ หาจิโลมาแล้วกัน เฮ็ดกินแรงเลยนะทุกคน เป็นคนดังอีกแล้วนะวันนี้ นี่ทุกคนมาเบิ่งที่หลอไป เอามาสิได้หลายกันเลยเนาะ หลังจากแบ่งเดี่ยวแล้วได้นี่นะ ได้แต่ซ้ำนี้แหละ สิมาปรุงก่อน ควันไฟดิ น้องบ่ดีนี่ก็ มีจ้ะ นี่ หม้อกันนะทุกคนมันนี่ก็จะเอากิโลลงไปเนาะ
จัง มีปุ๊กมีตู้
โอ้โหจังมีปุ๊กเจตู่ ยอเพนผัดนอเลยนอ หมูบ่ได้ปุ๊ก
แล้ว ที่ล้อหรือว่า ปุ๊กเก็ตที่ล้อหรือว่า หัวประตูมาตู้มาตู้มีตึ้งจ้ะ
นี่เนาะ ผลงานที่เราไปหามื้อนี้เนาะอันนี้นะ
หอ
พริกหน้า
หอม
หอมบ่ หน้าพริกหน้ากับหากระตื้น พาไปหากิโลมื้อนี้นะ ให้มันเย็นก็จะกินเนาะ มันยังหอนอยู่ พาซิมบ่ก่อน
เม็ดเท่านั้น ท่านได้แบกมึงน้อยนะ
ยัง
<laughs>
ไม่มีเอา
หมามันเลย
นี่ทุกคน ซื้อกากหมูมาแต่สวรรค์เนาะมาปิ้ง ปิ้งกินแรก จีหลอก็ได้น้อยเดียวนั่นก็ปิ้งอันนี้ตื้มเนาะ ตอนนี้ไฟกำลังอันนั้น หม้อเฮาไปเลยคือแงงก็ได้ตึกหน้านะน้องตึกหน้าก็นั่งท่าอยู่ทุกคนเอ้ย
อุ้ย
ล่ะ
สบายเด้
FC
ประตูมาแล้วนี่
เฮาสิมาเฮ็ดพี่เลอ
มาเอฟซีหมู
มาเลี้ยงหมูเนาะ ทุกคนเอากลุ่มกลืนแห้งอันนี้ ตัวนี้ก็ปิ้งไว้ก่อนนะทุกคนให้มันสุกก็จะมาพริกเนาะ นี่ทุกคน ปิ้งหมูครับก็เริ่ม <laughs> เราติ๊กหน้า เริ่มสิสุกแล้วได้
จากจุงนะ
ติ๊กหน้าก็กินเพลินนะ
ขนม
ขนม
แซ่บ
น้ำเทก็จนจะขึ้นฮอดเฮิรนแล้วทุกคน นี่ทุกคน
ที่พ่อน่ะเป็นที่พ่อ
กำลังจะสุก
ที่พ่อน่ะเป็น
จนค่ำจนมืดนะทุกคน ปิ้งย่างอาหารเด็ด นี่แหละ แนวกินแรงมื้อนี้นะ ปิ้งหน้ากากหมูกันแล้วแล้วนะทุกคนจีโร่นะคือว่าเมิดแล้ว เพราะว่ากินก้อนเนาะค่อยมากินน้ำหลัง แล้วก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน
ไม่ได้ซื้อหม้อบ่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายอันนี้คือลาบ
หักซื้อ